สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ นี่อยู่ในแมป Ninja Master นะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องก่อนนะครับ ผมลืมหันกล้องครับแป๊บนะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตาแมป Ninja Master นะครับ ผมเล่นนานแล้วนะครับ เพราะว่าผมลืมอัดนะครับ คือผมเล่นนานแล้วนะ ผมเพิ่งมาทำช่องนะฮะคุณผู้ชม ผมปลดล็อกไปได้โซนหนึ่งแล้วนะ คือโซนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมนี่ครับ เห็นไหมครับเมาส์ผมดำๆครับ เนี่ยผมปลดได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปฆ่านินจาหน่อยดีกันนะ เดี๋ยวผมมาฆ่าเป็นนินจาไหนดีฮะ วูดนินจาแล้วกันครับ โอเค นินจา วูดนินจาฆ่าง่ายนะครับ โอ้โห ดู ปิด พี วี พี ก่อนครับ เดี๋ยวเขาฆ่าผมนะฮะ โอ้โห มันจะมีใครให้ผมฆ่าไหมเนี่ยฮะ <laughs> งง นี่เนี่ย แตกหนึ่ง นู่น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 รีบลาก่อนครับ นี่เนี่ย เฮ้ย อย่าลานะโว้ย อ้าว มันแย่งอะ สิง โอเค เอาตัวนี้กันครับ นี่เนี่ย ตัวนี้ นี่แน่ อ้าว มีคนลาดครับ <laughs> มีคนแย่งไปแล้วครับ โอเค ตรงนี้มีเอิร์ธนินจานะครับ ฟันไม่ได้อะ <laughs> วูดนินจา ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ฟันเอิร์ธนินจานะครับ ฟันเล่นครับ <laughs> โอ้โห ฟันเอิร์ธนินจาเล่นหน่อยครับ เหงาครับ <laughs> อ้าว วูดนินจามาแล้ว ตรงนู้นครับ มีหนึ่งตัวครับ วูดนินจาครับ ไม่ต้องถามรู้ได้ไง ผมเล่นบ่อยครับ มันจะจำได้แล้วนะฮะ อุ้ย วูดนินจาอีกแล้วครับ นี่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  ตาย นี่แน่ เหลือตัวเดียวครับ ฟันเอิร์ธนินจาเล่นหน่อย เดี๋ยวครับ โอเค ตายแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปเก็บตังค์ปลดล็อกไอ้ตรงนั้นก่อนนะ ไอ้สี่หมื่นห้านะแป๊บนะครับ สักครู่ ทุกคนครับผมฟาร์มอยู่ผมเจออะไรด้วยนะครับ ดูเจ้าเบคอนนี่ดิครับ <laughs> ทุกคนครับมันเข้ามาได้ไงอ่ะ เออ เข้ายังไงอ่ะ โอ้โห น่าสงสารเขานะครับ คุณผู้ชม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็สามารถซื้อฟอสแลนด์ได้แล้วนะครับ ไปตรง สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย เดี๋ยวผมไปซื้อเลยด้วยกันนะครับ อ้าว ซื้อแล้วครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองฟันหน่อยด้วยกันนะครับ ว่าผมจะฟันเขาได้ไหมนะฮะ โอ้โห ฟันไม่เข้าเลย อ่า เพื่อนรัดซะงั้น ฟอสนินจาไม่สู้ดีกว่าครับ <laughs> เลือดตั้งพันหนึ่งผมสู้เขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมา ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาตะลุยในคลิปหน้านะครับ สำหรับด่านนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปต้องไปฟาร์มดาบเพิ่มนะครับ เพราะว่าดาบผมกากมากเลยนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะ ไปก่อนนะครับ บาย บายนะครับคุณผู้ชม